สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Record ช่องนี้จะพาทุกคนไปพบกับโลกของมอเตอร์ไซค์ทั้งรีวิวข่าวสารและการนำเสนอรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ ถ้าคุณคือคนรักสองล้อคุณมาถูกที่แล้ว และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากค่ายเขียวที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Kawasaki W สองร้อยสามสิบ รถที่ถือว่าเป็นการกลับมาของตระกูล W ที่ขึ้นชื่อเรื่องสไตล์เรโทรและความคลาสสิก แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่และฟีเจอร์ที่เหมาะสมกับการขับขี่ในยุคปัจจุบัน Kawasaki W สองร้อยสามสิบ เปิดตัวมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่รักสไตล์ย้อนยุคแต่ยังอยากได้ความสดใหม่ในการขับขี่และราคาที่เข้าถึงได้ในตลาดหลายประเทศ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูค่ายคาวาซากิจะเห็นว่ารถในตระกูล W นั้นได้รับความนิยมมายาวนานตั้งแต่รุ่น W แปดร้อย จนถึง W หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ W สองร้อยสามสิบ กลายเป็นรุ่นที่วางอยู่ตรงกลางอย่างลงตัวให้กำลังมากกว่า W หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ยังคงขี่ง่ายและราคาไม่สูงจนเกินไปเหมือน W แปดร้อย Kawasaki W สองร้อยสามสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดี่ยวขนาด สองร้อยสามสิบสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการขับออกต่างจังหวัดด้วยกำลังที่ราบเรียบและการตอบสนองของเครื่องที่มั่นคงจึงเหมาะกับผู้ขี่มือใหม่ไปจนถึงผู้มีประสบการณ์ที่อยากได้รถใช้งานง่ายและมีสไตล์ในด้านดีไซน์ W สองร้อยสามสิบ ได้แรงบันดาลใจจากรถคลาสสิกยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไฟหน้ากลมใหญ่เบาะแบนยาวถังน้ำมันทรงเรโทรและลวดลายที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้รถคันนี้ดึงดูดสายตาทุกครั้งที่จอดอยู่ข้างทางคาวาซากิตั้งใจทำให้ W สองร้อยสามสิบ มีความเรียบง่ายและไม่ซับซ้อนเพื่อรักษาความรู้สึกย้อนยุคแท้ๆแผงหน้าปัดเป็นแบบอนาล็อกเข็มชัดเจนไม่มีหน้าจอดิจิทัลที่ซับซ้อนแต่ยังให้ข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็วไฟบอกตำแหน่งเกียร์และไฟสัญญาณต่างๆ เรื่องระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ในขณะที่ด้านหลังเป็นโช้คคู่ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้การซับแรงกระแทกแบบนุ่มนวลสไตล์เรโทรล้อซี่ลวดขนาด สิบแปด นิ้วหน้าและหลังยางที่เลือกใช้มีความหนาให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนน Kawasaki W สองร้อยสามสิบ ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายผู้ขี่ด้วยเบาะนั่งที่กว้างและตำแหน่งแฮนด์ที่สูงกำลังพอดีไม่ก้มเกินไปทำให้ผู้ขี่ตัวสูงหรือเตี้ยก็สามารถควบคุมรถได้ง่ายจุดเด่นอีกอย่างคือการที่รถคันนี้มีน้ำหนักเบาประมาณ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับรถที่มีขนาดเครื่องยนต์เกิน สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ทำให้การควบคุมและการพลิกเลี้ยวง่าย โดยเฉพาะในเมืองที่การจราจรหนาแน่นคาวาซากิยังได้เพิ่มความทันสมัยในเรื่องระบบเบรกโดยให้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเบรกกระทันหัน ซึ่งเป็นสิ่งที่รถสไตล์เรโทรรุ่นเก่าๆมักจะขาดไปในขณะที่ ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ นำมาผสมผสานไว้อย่างลงตัวในส่วนของเครื่องยนต์ สองร้อยสามสิบสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรนั้นให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันหกร้อย รอบต่อนาทีและแรงบิด ยี่สิบ นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาทีแม้ว่าอาจไม่ได้แรงเท่ารถสปอร์ตแต่ถือว่าเพียงพอและเหมาะกับสไตล์การขี่แบบชิลๆและยังประหยัดน้ำมันโดยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขี่และสภาพถนนทำให้เป็นรถที่เหมาะสำหรับใช้งานประจำวันคาวาซากิ ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ มีถังน้ำมันขนาด สิบสี่ ลิตรที่ช่วยให้สามารถวิ่งทางไกลได้โดยไม่ต้องเติมบ่อยนอกจากนี้เสียงท่อไอเสียยังถูกปรับแต่งให้มีโทนทุ้มลึกสร้างบรรยากาศย้อนยุคแท้ๆซึ่งเป็นจุดที่แฟนๆสายคลาสสิกชื่นชอบกันมากเรื่องราคานั้นคาวาซากิ ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ เปิดตัวในหลายประเทศด้วยราคาเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในไทยหรือราว สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละประเทศในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะคุณจะได้รถที่มีสไตล์เรโทรแท้พร้อมเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และฟีเจอร์ทันสมัยพอสมควรถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda ซี บี สามร้อยห้าสิบ หรือ Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ Kawasaki ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ มีน้ำหนักเบากว่าและราคาเข้าถึงง่ายกว่าทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะสำหรับผู้ขี่ที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่โลกของรถเรโทรในเรื่องการขี่จริงหลายรีวิวบอกตรงกันว่า Kawasaki ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติรถตอบสนองคันเร่งดีไม่กระชากจนเกินไปเสียงเครื่องยนต์นุ่มนวลและให้ความมั่นใจแม้จะขี่ที่ความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังคงเสถียรแต่ถ้าใช้งานในเมืองที่ความเร็ว หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะถือว่านี่คือ sweet spot ของรถคันนี้เลยทีเดียวและเพราะการออกแบบให้เบาะต่ำเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรทำให้ผู้ขี่ที่สูงไม่มากก็ยังมั่นใจเวลาเหยียบพื้นดังนั้นจึงไม่แปลกที่คาวาซากิ จะวางโมเดลนี้มาเจาะกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงานที่อยากได้รถหล่อๆขี่ไปทำงานหรือขี่เล่นวันหยุดได้สบายในเรื่องขององค์การแต่งรถคาวาซากิ ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ ยังมีความยืดหยุ่นสูงเพราะโครงสร้างแบบเรียบง่ายและดีไซน์ย้อนยุคที่แต่งต่อได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสายคาเฟ่เรเซอร์ brat style หรือ scrambler ก็สามารถปรับแต่งได้ไม่ยากและนี่เป็นอีกเหตุผลที่คนรักรถแต่งให้ความสนใจรุ่นนี้เป็นพิเศษลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณได้คาวาซากิ ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ มาคันหนึ่งคุณสามารถทำให้มันเป็นรถที่สะท้อนความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่นี่คือ สน่ห์ของรถเรโทรที่รุ่นใหม่ๆ บางครั้งก็ขาดไปคาวาซากิยังชูจุดขายในเรื่องคุณภาพการประกอบที่แข็งแรงและวัสดุที่ทนทานซึ่งเป็นมาตรฐานของแบรนด์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมของเฟรมการเก็บรายละเอียดของตัวถังหรือแม้กระทั่งงานสีที่เงางามทำให้รถดูแพงกว่าราคาที่วางจำหน่ายไปอีกหลายเท่าและที่สำคัญบริการหลังการขายของคาวาซากิในหลายประเทศก็ได้รับคำชมในเรื่องอะไหล่หาง่าย และค่าบำรุงรักษาไม่สูงจนเกินไปทำให้เจ้าของสบายใจได้ว่าไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายระยะยาวคาวาซากิ ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ ไม่ใช่เพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่มันเป็นเครื่องบ่งบอกสไตล์การใช้ชีวิตสำหรับใครที่อยากได้รถที่ไม่เหมือนใครขี่แล้วทุกสายตามองหรืออยากได้รถที่พาเรากลับไปสัมผัสบรรยากาศในยุค เจ็ดสิบ แต่ยังใช้งานได้จริงในปัจจุบันนี่คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดหลายคนที่ได้ทดสอบบอกว่าความรู้สึกเวลาอยู่บน Kawasaki ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ คือความสุขแบบเรียบง่าย ไม่ต้องการแรงม้าสูงสูงหรือเทคโนโลยีล้ำๆแต่เป็นการได้ขี่รถที่มีเสน่ห์ในตัวเองและพาคุณไปยังทุกที่ด้วยความมั่นใจและสไตล์คาวาซากิเองก็คาดหวังว่า ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ จะกลายเป็นรุ่นที่ช่วยสร้างฐานลูกค้าใหม่ๆให้กับแบรนด์โดยเฉพาะในตลาดเอเชียและยุโรปที่ผู้คนยังคงชื่นชอบรถสไตล์เรโทรนี่คือความพิเศษที่ทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงเปิดตัวและแน่นอนว่ามันไม่ใช่เพียงกระแสชั่วคราวแต่มีศักยภาพที่จะอยู่ในตลาดไปอีกหลายปีสรุปแล้ว Kawasaki ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์สไตล์สมรรถนะและราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับใครที่กำลังมองหารถเรโทรที่ทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายดั้งเดิมนี่คือคำตอบที่ใช่ที่สุดหวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจและเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นสำหรับ Kawasaki ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride and Record เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวและข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของมอเตอร์ไซค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ